ครับผมเห็นไหมครับ ขออภัยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไฟดับครับไฟดับ ไฟเป็นอะไรอ่ะ ดูดูไฟหน่อยครับ ดูดูไฟหน่อย ช่วงสำคัญ เอาเลย
Recording in progress. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy
Happy birthday to you.
เขามองไม่เห็นเค้ก
กับ
เรียนท่านผอ.วรรณสิทธิ์คำเพราะนะครับท่านรองดรวรกัญญาพิไทยแกรหันดรชาติชัยก่อคุณ และทีมงานนะครับ หน่วยพัฒนาสพปมุกดาหารทุกท่าน และสวัสดีผู้เข้ารับการพัฒนา และวิทยากร รวมทั้งวิทยากรพี่เลี้ยงทีมงานทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีๆวันที่มีความหมายเรามาเริ่มต้น ในวันพิเศษนี้นะครับจะเห็นว่าวันพิเศษในวันนี้ หลายท่าน อาจจะจำแทบไม่ได้นะครับบางทีเนี่ย วันของตัวเองจำไม่ได้แต่จำได้ของวันคนอื่นนะครับนะแต่วันนี้ทางหน่วยพัฒนา ผมพูดต่อไม่ได้แล้วน้ำตาซึม <laughs> เพราะวันตัวเองก็ลืมเหมือนกัน นะครับแต่ก็จำของวันท่านอื่นๆได้นะครับจะเห็นว่า วันสำคัญนี้ก็เกิดขึ้นได้ทุกวันอยู่ที่เราจะให้มุมมองให้ความรู้สึกนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทีมงาน หน่วยพัฒนาสพปมุกดาหารทุกท่านนะครับทีม พี อาร์ นะครับจะเห็นว่า วัน สำคัญเกิดได้ทุกวัน เรื่องเล่นๆเราทำจริงเสมอนะครับ <laughs> Happy birthday to you ครับขอเชิญตัวแทนนะครับนะชายหนึ่งหญิงหนึ่งทั้งยี่สิบแปดท่านนะขอตัวแทนทั้งสองท่าน ได้ reflection ครับ เชิญครับ เชิญครับเชิญครับรายงานตัวครับ
ค่ะ
ทั้ง
สวัสดีค่ะที่
ตัวแทนยี่สิบแปดท่านเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีท่านดรอนันต์พันนึกนะคะ แล้วก็ท่านทุกท่านนะคะ ที่เป็นหน่วยพัฒนาสปปมุกดาหารทุกท่านนะคะ วันนี้รู้สึก เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจอย่างยิ่งนะคะ ขอเป็นตัวแทนของเพื่อนๆที่มีวันคล้ายวันเกิดอยู่ในเดือนธันวาคมนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลย ส่วนตัวเนี่ยเป็นวันเกิดที่เป็นเหมือนวันเกิดใหม่จริงๆ เพราะว่าเริ่มต้นของการพัฒนาคือวันที่ สิบสาม แล้วตัวเองก็เกิดวันที่ สิบสาม พอดี เป็นวันแรกของการพัฒนาพอดีค่ะ ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่นอกจากมอบให้กับตัวเองแล้วก็ ส่งต่อไปยังครอบครัว เพราะว่าก็สร้างความ ดีใจให้กับทางครอบครัวเช่นเดียวกัน เมื่อรู้ว่าเมื่อเมื่อได้ทราบข่าวว่าจะพัฒนาในวันนี้นะคะ แล้วก็ในวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้ารับการพัฒนา ทุกๆท่านนะคะ ที่วันนี้ได้ได้ร่วมบรรยากาศดีๆ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่าจดจำ แล้วก็คงจะเป็นการจดจำไปตลอดนะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเยี่ยมมากครับขอบคุณครับเป็นวันเกิดที่ เรียกว่ารู้จักกันไปทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้นะมีเครือข่ายกันทั่วประเทศเลยนะครับเรียนเชิญครับอีกท่านหนึ่งครับ
ขออนุญาตครับ ผม เรียนท่านดรอนันต์พันนึกแล้วก็ทางทีมงานนะครับ ก็คือเคยแต่แกล้งเด็กๆเวลาลูกเสือนะครับ แล้ววันนี้มาเจอตัวเองก็ ดีใจมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ครับมีขออีกท่านหนึ่งครับที่ไม่ได้พูด วันนี้แล้วจะนอนไม่หลับนะครับ เรียนเชิญครับสักท่านหนึ่งครับไม่ได้พูดแล้วนอนไม่หลับเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตนะคะท่านประธาน
ครับ ธีรยุทธ์ยุทธรัตน์ครับ
อ๋อค่ะ <laughs>
แต่ว่าคืนนี้เอาให้สองท่านเลยครับเดี๋ยวนอนไม่หลับ
ครับผม จริงครับเดี๋ยวนอนไม่หลับจริงๆครับเรียนท่านดรสังคมครับพอดีว่า เมื่อกี้พอเห็นชื่อตัวเองตกใจครับเพราะว่าไม่เคยอยู่ในวิกฤตแบบพิเศษแบบนี้มาก่อนนะครับคำว่าพิเศษคือมีเรื่องอะไรเนาะนะครับเมื่อกี้ก็เลยกดโทรศัพท์ถามหาน้องชายว่าเอ๊ะ คดีที่เราก่อไว้เมื่อยี่สิบปีก่อนนี่มันผุดหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวเองได้เลขสวยด้วยนะครับพอดีเกิดวันที่ห้าธันวา ได้แล้วก็มาได้กลุ่มห้า แล้วก็เลขที่ห้าเพราะว่า เอ๊ะมันอะไรหรือเปล่าแล้วก็ช่วง เวลาที่อบรมมาเจอตลอดครับถามมาเลขที่กลุ่มห้ากลุ่มห้าตลอดเลยรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราโดนตลอดเลย <laughs> เออครับเลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ต้องขอขอบพระคุณทีมงานครับทางหน่วยนะครับ ทุกท่านเลยครับรู้สึกดีใจแล้วก็ตกใจครับไปไปในตัวครับเมื่อกี้ไม่ได้หันมาดูจอครับที่ท่านบอก Happy Birthday มัวแต่คุยไลน์กับน้องว่าตกลงมันมีอะไร ครับครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ดีครับอีกท่านหนึ่งเห็นแวบๆแจ้งเข้ามาเรียนเชิญครับผม
ขออนุญาตนะคะ ดิฉันนางสาววนาผักไหมค่ะ กลุ่ม พี หก นะคะ ก็ถ้าไม่ได้พูดก็คงจะนอนไม่หลับค่ะ เพราะว่าตื่นเต้นมาก เนื่องจากว่าเมื่อกี้ได้เปลี่ยนคอมแล้วก็เอาคอมมาตั้งที่บ้าน แล้วทีนี้ทุกคนก็บอกว่านายเรียกแล้ว นายเรียกแล้วอยู่ไหน ทั้งเพื่อนทั้ง message เยอะมาก เราก็ตกใจเกิดอะไรขึ้นเนาะ แล้วมาเจอเซอร์ไพรส์ในเดือนเกิด ก็อยากจะขอบคุณทั้งทีมงาน แล้วก็ทางสปปแล้วก็ทุกท่านนะคะ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของสมาชิกผู้เข้าร่วมอบรม นอกจากเราจะได้ทั้งความรู้เนื้อหาแล้วยังเรายังได้ทั้งนันทนาการความเซอร์ไพรส์ความแปลกใหม่ แล้วก็ตื่นเต้นได้ตลอดเวลาค่ะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ครับเยี่ยมมากๆครับถ้ามีเวลาเราก็คงจะได้ร่วมกันทั้งยี่สิบแปดท่านนะครับแต่เรื่องข้อจำกัดครับผม
ท่านคะขออนุญาต ขออนุญาตค่ะ เมื่อสักครู่นี้ต้องขอกราบขอขอขออภัยเป็นอย่างสูงที่ที่เอ่ยชื่อท่านผิด ท่านดรสังคมหนูตื่นเต้น
อ๋อ
<laughs> ค่ะขออภัยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ขออภัยค่ะต้องเมื่อเมื่อสักครู่ที่ออกสื่อไปแล้วก็ต้องกราบขออภัยออกสื่อค่ะขอขอ
ครับครับครับยินดีครับยินดีครับไม่เป็นไร
ตื่นเต้นมากๆค่ะรู้สึกแบบรู้สึกตื่นเต้นมากๆจริงๆก็เลยก็เลยพูดผิดต้องขออภัยมากๆค่ะ
ครับยินดีครับเราร่วมวิชาชีพด้วยกันนะครับ ครับผม ก็คิดว่า ต่อไปเดี๋ยวตัด เข้าสู่ช่วงของพิธีการนะครับ กับช่วงของกิจกรรมต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเรามีอะไรพิเศษมากไปกว่านี้อีกนะครับ ที่จะมอบจากทีมงานดรโจ้นะครับ เชิญครับ โอเค
ครับเชิญพิธีกรประจำวันครับ
ค่ะ ตะวันลา